โลกที่เต็มไปด้วยความลี้ลับมากมาย เรื่องราวต่างๆได้ถูกซ่อนเอาไว้ ชายหนุ่มลึกลับผู้นี้มาจากที่ไหนไม่มีใครรู้ ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มันเกิดขึ้นกับเขาได้อย่างไร แล้วต่อจากนี้เขาจะทำไงต่อไป นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยไม่รู้ตัว เอ๊ะ นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันโลกอะไรกันเนี่ยเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วัวฮะ คุณวัวฮะ พูดได้ไหมครับ พอจะพูดได้บ้างไหม อ๋อ เฮ้ย บ้า เรานี่ก็แปลกเนาะ วัวที่ไหนจะพูดได้ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวใครพูด คุณพูดเหรอฮะ ก็ไม่ใช่ เอ้ย ฉันนั่นแหละพูด อ่ะฮะ เดี๋ยว พี่พูดเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาคุยผมข้างล่างไปเรามาคุยผมข้างล่าง ก่อนอื่นเนี่ย ผมมีเรื่องอย่าง เดี๋ยวต้องดูก่อน พี่พูดได้จริงเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวสิ เฮ้ย พี่ ใครอยู่แถวนี้เปล่า อ้าว พี่วัว <laughs> โอเค พี่วัวนี่ ขอฟังอีกรอบได้ไหม เออ พูดได้เลยละ โอเคพี่ เดี๋ยวนะ คือพี่จะทำเสียงใหญ่ไปไหนเนี่ย เอ้า ก็ฉันเสียงใหญ่นี่ แกจะให้ทำยังไงล่ะ อ๋อ พี่ คือเดี๋ยวผมมา อยู่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยผมงงมากเลย อยู่ดีผมก็มาเนี่ย คือพี่พอจะ รู้ไหมว่า มันคือที่ไหนอะที่เนี่ย อ๋อ ที่นี่น่ะเหรอ ที่นี่เนี่ยก็คือ โลกของ Magic นะ ก็เป็นโลกที่ มีแต่เวทมนต์ เฮ้ย พี่พูดจริงไหมเนี่ย เรื่องพวกนี้นี่ผมเคยได้ยินแต่ในละครนะพี่นะ พี่เคยดูหนังไอ้นี่ป่ะแฮร์รี่พอตเตอร์พี่ มันเป็นแบบ คือมันเป็นที่มีเวทมนต์อ่ะพี่ คือมันซูเปอร์ฟอยอะไรแบบเนี้ยพี่ โอ้ยน้องนี่มันคนละเรื่องแล้วน้องเอ้ย นี่มันชีวิตจริง เอาละพี่ แล้ว นี่พี่พอจะเล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ไหม ก็นิดนึงอะนะ พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก เดี๋ยวลืมภาคลืมเสียง เดี๋ยวนะ พี่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่ คือ มันจะมีหมู่บ้านอยู่ที่เนี่ยใกล้ๆแถวเนี้ยเป็นหมู่บ้านแห่งเวทมนต์ ตอนนี้ก็กำลังถูก สัตว์ประหลาดลุกลานอย่างหนักเลย เขามีคำทำนายว่าจะมีผู้กล้าคนหนึ่ง ที่จะมาช่วยพวกเขาให้หลุดออกจากตรงนั้น เหรอพี่ อ๋อโอเคพี่เดี๋ยว คือก่อนอื่นเนี่ยผม จะอยู่ยังไงอะพี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหม โอ ก่อนอื่นเลยนะ น นายต้อง ไปตัดไม้ก่อน ไปตัดไม้มาแล้วก็เอามาทำเป็นที่ทำอาวุธ หรือที่เขาเรียกว่าโต๊ะคราฟนั่นเองอะนะ อ๋องั้นผมไปตัดไม้ก่อนนะพี่เดี๋ยวไม้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวพี่วัวบอกให้ตัดไม้เอ้ยเดี๋ยวนะตั้งแต่เราคุยกับพี่วัวมานี่เราก็ไม่เอะใจอะไรเลยใช่ไหมว่า ทำไมเขาถึงพูดได้ คือพี่วัวบอกเราว่ามันที่เนี่ยมันเป็นโลกแห่งเวทมนต์ โลกแห่งเวทมนต์ ถ้าเป็นโลกแห่งเวทมนต์จริง พี่วัวพูดได้มันก็เป็นเรื่องไม่แปลกถูกไหม ก็จริงก็จริง เดี๋ยวเราต้องหาคำตอบให้ได้แล้วกันเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง อยู่รอดจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะตัดไม้ก่อนเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะครับตัดไม้แบบที่พี่วัวเขาบอก เดี๋ยวนะ โอ้โหมันจะมืดแล้วนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวขอต้นหนึ่งขอต้นหนึ่ง ปึ๊บโอเค โอ้ย ท้องฟ้ามันครึ้มมันครึ้มแล้วพี่ เอ้ยไก่นี่ สวัสดี เฮ้ย ไก่พูดได้ด้วยเหรอ พูดได้สิ โอเคโอเคที่นี่มันชักจะแปลกเข้าไปใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวอ่ะพี่ว่าผมได้ไม้มาแล้วพี่เนี่ยเป็นไม้อย่างเงี้ยเป็นไม้แปรรูปอะพี่ น้องก็เอามา craft เลยที่ช่องตัวน้องเห็นไหมมันจะเขียนว่า crafting อะนะ4ช่องอะน้องเอาใส่ไปเลย อ๋อโอเคพี่ เอ้ยเดี๋ยวไอ้น้องพี่มีอะไรจะเตือนน้องอย่างหนึ่งนะมีอะไรพี่ตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายมากนะน้องรีบสร้างบ้านอยู่ซะดีกว่าเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่น่ากลัวเลวร้ายตอนกลางคืนนะ อ๋อ โอเคพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากดึกๆนะมันก็ พี่คิดไปเองเปล่า พี่แล้ว ผมได้มาแล้วอะโต๊ะคราฟอะพี่แล้วให้พี่ผมทำอะไรอะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่แนะนำเลยนะให้น้องสร้างจอบ หรือ แล้วก็ที่ขุดที่พรวนดินพวกนี้นะ ที่สำคัญเลยนะน้องอย่าลืมสร้างที่พรวนดินเอาไว้ปลูกข้าวด้วยนะเพราะว่าน้องต้องกินอาหาร เอาผมกินพี่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงเรา โอ้โทษโทษพี่โทษโทษโอเคเดี๋ยวแล้วมันคราฟยังไงอะพี่อาวุธ ก่อนอื่นเลยนะจอบใช่ไหม ก็ ทำไม้ก่อนเอาไม้แปรรูปมาวางเป็น2ช่องกลาง ให้เป็นสติ๊ก อ๋อพี่เห็นแล้วแล้วน้องก็เอาสติ๊กมาวางเหมือนเดิม2ช่อง อ๋อแล้วก็เอาไม้แปรรูปอะไปวางข้างบน แล้วโชเวลพี่เฮ้ยพี่ไม่ใช่นี่ เฮ้ยพี่วัวเห็นอะไรไม่รู้เขียวๆอ่ะพี่อุ้ยขาวๆด้วยพี่เฮ้ยน้องรีบหาที่หลบเลยมันอันตราย มันอันตรายขนาดไหนอะพี่ ไอตัวเขียวๆเนี่ยน้องระวังมันเข้าไว้นะมันเกิดมาเพื่อที่จะระเบิด แล้วตัวขาวๆพี่ ไอเนี่ยนะ มันยิงอย่างเดียวเลยไม่รู้จะยิงอะไรนักหนาเหรอผมเข้าไปทักทายเขานะพี่ไอ้น้องพี่เตือนน้องแล้วนะ ไม่รู้ดิพี่ผมว่าเขาไม่อันตรายหรอกมั้งเอ้ยสวัสดีครับสวัสดี สวัสดี เฮ้ยพี่ยิงผมมา เก็บ เอ้ยสวัสดีพี่ผมมาเป็นมิตรนะพี่นะ คุยผมหน่อยสิ พี่ชื่ออะไรอะ ไม่พูดไม่จาฮะแล้วเขาทำอะไรของเขาอะ อ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยพี่ ของจริงพี่ของจริงโอ้โหโอ้โหเขาทำร้ายผมอะ อืออือ อือ มาเด้ มาเด้ เอ้ยโอ้โอ้ไม่ โอ้ยพี่อะไรเขียวๆนี่เรียกว่าอะไรอะพี่พี่เขียวๆเรียกว่าอะไรพี่ โอ้โหน้องพี่บอกน้องแล้วไงไอ้เขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่า Zombies โอ้โหพี่เดี๋ยว โอ้พี่ผมนึกว่ามันจะเป็นมิตรอะพี่ อันตรายมากเลยเดี๋ยว โอ้โหนั่นตัวอะไรวะนั่นอะ ตาแดงกล่ำเลย ไอ้น้องเอ้ยพี่เตือนน้องแล้วนะ ผมควรจะขุดดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ข้างนอกมันอันตรายมากๆ โอ้ย เกือบแย่แล้วไหมล่ะ โอ้เจอแร่ด้วยแหละน่าจะเป็นแร่ ไอรอน โอเค น้องโอ้ยพี่ค่อยคุยกันดีกว่ามั้งอยู่ไกลไปพี่ ฮะ อุ้ย มันเห็นผมแล้วอะ ปึ๊บ อะจุ๊บอะจะเอ อะจะมาแล้ว มาสิ เข้ามาสิ ได้แต่ขู่นี่หว่า มา นี่ ผมว่านะพี่บี้ก็คงไม่ทำอะไรผมมั้งเพราะว่า น่าจะเป็นพี่เกลโอ้โอ้โห สู้ตายสู้ตาย <sighs> โอ้เดี๋ยวเราได้เนื้อเน่ามา ต้องถามพี่บีว่าเนื้อเน่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ แต่ผมว่านะ จอบไม้นี่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยอ่ะมันพังไวอ่ะ ดูจากหลอดแล้วจะพังอยู่แล้วเราต้องไปถามพี่วัวว่ามันสามารถที่จะอัปเกรดได้ไหม เดี๋ยว ขอสอดส่องเหตุการณ์ก่อน อันนี้ ว้าว เฮ้ยเหลือแต่พี่บี้ตัวเดียวงี้ก็สู้ได้พี่บี้ฆ่าง่ายจะตาย มาเลย โอ้โหมาจากไหนอีกตัวนึงเนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะพี่นะ โอ้ยพังแล้วอ้าว จะพังหรือไม่พังตกลง มาเซ่มาเซ่ ผมลืมถามพี่ไปอย่างหนึ่งเลยพี่วัวเดี๋ยวหาพี่วัวก่อนพี่วัวอยู่นู่น อันนี้เพื่อนพี่วัวใช่ไหมเนี่ย พี่วัวนี่เพื่อนพี่ใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี่ย โอ้ใช่แล้วไอ้น้องเพื่อนพี่เองพี่สนิทมากเลยพี่รักและห่วงใยมากๆเลยเพื่อนสองคนเนี่ยอ๋อพี่แล้ว พี่ไม่กลัวแบบเพื่อนพี่โดน Zombies เหมือนกันนั่นน่ะทำไมผมไม่อุ้ยพี่นั่นตัวอะไรอ่ะพี่ อุ้ยพี่มันวาร์ปด้วยพี่ อุ้ยพี่เสียงอะไรพี่โอ้ขนลุกพี่ผมขนลุกเลย ไอ้น้องนั่นเขาเรียกว่า อะไรนะพี่ก็ลืมเหมือนกัน มันชื่อว่าEnderman น้อง ไอ้นี่มันเป็นลูกน้องของเจ้าปีศาจที่มาบุกรุกรานบ้านเมืองนั่นแหละน้อง พี่เดี๋ยว คือตอนนี้ผมรับศึกหนักแล้วพี่ผมไม่มีอาวุธจะสู้กับเขาเลยอ่ะ พี่กันให้ผมหน่อยได้ไหม โอ้โห Help me please help me please จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ยอยู่คนเดียวมันอันตรายจุงเบย ทำไมพี่แกจะตายเนี่ย มีอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วนะ อุ๊ย แล้วนี่ไปหาหมวกที่ไหนมาใส่เนี่ยน่ารักเหลือเกินโอ้โหอยากน่ารักกับเขาเหมือนกันเหรอ พี่รู้เปล่า ถ้าพี่อยากน่ารักอ่ะพี่ต้องแบบว่า ทำตัวให้ดีก่อนพี่ห้ามทำร้ายคนอื่นนะรู้ป่ะพี่ มันคุยกับใครวะเนี่ยคุยไปเขาก็ไม่ตอบอีกเฮ้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะตายอ่ะ แต่เช้าแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่วัว แล้วตอนกลางคืนถ้าตอนเช้ามานี่มันจะช่วยอะไรผมได้บ้างอ่ะอ๋อถ้าตอนเช้านะพวก Zombies พวกนี้มันกลัวแดด ถ้ามันโดนแดดเนี่ยมันจะไหม้ตัวมันจะไหม้เลยนะ เฮ้ยผมรอเช้าได้มั้งพี่เนี่ยมันจะเช้าแล้วอ่ะ ผมตีเข้าไปเหมือนเขาไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยอุ๊ย ผมจะตายแล้วนะ ได้ iron ingot มาด้วย โอ้ยเช้าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ ไม่ได้แล้วโอ้ย ตายเบย ว่าจะถามพี่วัวหลายเรื่องเลย เดี๋ยวก่อน นี่แน่ โอ้ ได้หมวกด้วยพี่วัว ใส่เลยน้อง นี่ผมก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยพี่ โอ้โห ทุย <laughs> พี่วัว ถามอะไรพี่หน่อยเลย เนี่ย ผมได้นี่มา เนื้อเน่า ได้จากพี่ซอมอ่ะ Zombies อ่ะ มันเอาไปทำอะไรได้อะพี่ โอ้ เนื้อเน่าเหรอ กินได้นะ เราสามารถกินแล้ว แต่ว่ามันจะเสียอย่างหนึ่ง มันจะทำให้ท้องเสีย แต่ว่าสามารถแก้ได้โดยการที่กินนมของพี่อะนะ อุ้ยพี่ ไม่เอาอ่ะ กินนมพี่เหรอ ไม่ดีมั้ง ไอ้น้องพี่เป็นวัว รีดนมพี่ไปกินได้ แล้วผมจะใช้อะไรรีดนมพี่อะ แต่พี่ไม่เสียวบ้างเหรอพี่เวลารีดโดนรีดนมเนี่ย โอ้ย เสียวซ่าเลยล่ะน้อง <laughs> เอางั้นเลยเหรอพี่ อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผม แล้วเดี๋ยวผมยังพี่ไม่ตอบเลยนะว่าผมจะหาอะไรมาแก้พิษได้พี่ น้องต้องมี iron 3 อันก่อนนะ เอามา craft เป็นถัง เอามา craft เป็นถังแล้วก็เอามาตักนมที่ตัวพี่เนี่ยแหละ โอ้ เอ้ยพี่ผมเจอ iron อยู่เดี๋ยวผมไปขุดแป๊บนึงนะ เอ้ยน้องเดี๋ยว ก่อนที่น้องจะขุด iron ได้อะน้องต้องมีจอบหินก่อนนะ น้องก็ทำเหมือนตอนที่ ทำจอบไม้นั่นแหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นหินเท่านั้น อ๋อโอเคพี่ขอบคุณครับ พี่วัวนี่ใจดีใจดีนะฮะ เดี๋ยวผม craft แบบที่พี่วัวบอก โอ้จริงด้วย ไป เดี๋ยวคืนนี้เราสร้างบ้านก่อนดีกว่า สร้างที่อยู่อะไรก่อน เนาะ จะได้ปลอดภัยจากตอนเช้าแบบเมื่อคืนนี้เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้ว ดีนะเช้าก่อน โอ้เยอะนั่นเนี่ย ไป พี่วัว เดี๋ยวก่อนนะ พี่วัว แล้วผมได้ iron มาแล้ว เดี๋ยวพี่วัวอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่พี่วัว พี่วัวอยู่ตรงนู้น หาพี่วัวก่อน พี่วัว ว่าไง เนี่ยพี่ผมได้มาแล้วอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ ผมจะทำไง ต้องเผาก่อน ต้องเผาออกมาให้มันเป็นแร่ เป็น ingot ก่อน แบบเนี้ยพี่ นั่นแหละ แต่ว่าก่อนที่จะเผาอ่ะ ต้องมี furnace ก่อน หรือเขาเรียกว่าเตาเผานั่นแหละ มันทำยังไงอ่ะพี่ น้องนี่โง่จริงนะ อ้าว พี่พูดงี้ จะบวกปะล่ะ จะไฟปะล่ะพี่ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ก็น้องก็เอาหินน่ะ cobblestone เอาไป craft ในโต๊ะ craft รอบทุกอันเลย ยกเว้นตรงกลางไม่ต้องใส่มัน โอเค เดี๋ยวผมมาแล้วพี่ อุ้ย มีไข่ด้วย เก็บเลย 1 ลูก โอเค เดี๋ยวแบบที่ cobblestone ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ furnace เฮ้ยเตาอบงี้เราคงไม่ต้องไปถามพี่เอามั้งว่าเราต้องใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ ผมว่ามันก็ต้องเป็นถ่านใช่ไหม มันก็ต้องหาถ่านอีกอ่ะ นั่นไงถ่าน โอเค อยู่สูงเหลือเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีครับสวัสดีโอ้ พวกพี่นี่เป็นมิตรดีนะฮะ ตั้งแต่ผมอยู่แถวนี้มานี่ผมเจอแต่พวกพี่เนี่ยไม่เจอแบบสิ่งมีชีวิตอื่นบ้างเลยอะ นี่ขุด ว้าว ขุดได้เยอะจังเลยโคนี่เยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยแร่อะไรอะ แปลกๆขุดไม่ได้ด้วย สงสัยต้องใช้ที่ขุดที่ดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยไปถามพี่วัวดีกว่า โอ้เยอะนะเนี่ย เอาแค่นี้พอเดี๋ยววันหลังมาเอาใหม่ อึ๊บอึ๊บโอเค อุ้ยพี่เขาทำอะไรพี่ กิน หญ้าพี่โอ้ยไอ้บ้า นี่มันต้นอ้อยอ้าวเหรอพี่อ้าวโทษ อุ้ย เดี๋ยวเฟอร์นันใส่ปุ๊บแล้วก็เอา iron รอมันเผาครับเดี๋ยวระหว่างนี้ไปคุยพี่วัวดีกว่า พี่วัวครับ แถวนี้นี่พอจะมีคนอยู่ไหมพี่นี่ คือที่พี่เล่าว่ามีหมู่บ้านเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะไปอยู่นะแต่คือผมกลัวไปไม่ถึงนะต้องมีเสบียงอะไรก่อนนะพี่ พี่เคยผ่านมาแถวเนี้ยมันมีบ้านหลังหนึ่งนะมีชายคนหนึ่งอยู่ เขาเป็นคนที่อยู่ที่เนี่ยมานานแล้วแหละเขารู้จักกับหมู่บ้านแห่งนั้นน่ะจริงๆน้องสามารถไปหาเขาได้แล้วก็ไปถามเขาได้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เขาอาจจะเป็นคนชี้นำให้น้องเอง เฮ้ยจริงเหรอพี่แล้วอย่างนี้เขาสามารถบอกอะไรผมได้เยอะแยะอะไรสิ่งนั้นนะ ใช่พี่คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะที่น้องมาอยู่ที่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกแบบคำในทำนายก็ได้ เฮ้ยพี่ คำในทำนายเหรอทำนายหรือตำนานพี่ เฮ้ยทั้งสองอย่างอะแหละเฮ้ยพี่ตำนานนี่รอนานนะผมขี้เกียจรอ ทุยเดี๋ยวเหนียวเลยเฮ้ยพี่ใจเย็นขอโทษ โอเค มันมีหมู่บ้านใช่ไหมมันมีบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมพี่ที่มีชายอยู่คนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวงั้นผมขอหาอะไรกินก่อนแล้วนะพี่นะ ยังไงพี่ช่วยแนะนำทางให้ผมเลยนะว่าจะไปทางไหนได้บ้างอะพี่ โอเคได้น้อง ดีใจเนี่ยมีคนอยู่ด้วยอ่ะ นึกว่าจะมีแต่เรา โอ้ได้มาแล้วแล้วพี่บอกว่าให้ค้าเป็นถังใช่ไหมโหเดินไปแล้วพี่ว่ามาอยู่ใกล้ๆผมเป็นไหมได้ไหม ผมนี่เหนื่อยกับพี่มากเลยเนี่ย เอ้ยสวัสดีเจ้าไก่ สวัสดี ไอ้ ไอ้หน้าโง่ อ้าว พูดงี้เหรอ พูดงี้เหรอ เคยโดนเปล่าเคยโดนเปล่า เดี๋ยวระวังตัวไว้นะ ไอ้หน้าโง่ อ้าว เดี๋ยวโดดฟรีคิก เดี๋ยวโดดฟรีคิก เฮ้ย พี่วัวแถวนี้นี่ มันมีใครเป็นมิตรบ้างอะพี่ เจอไก่นี่มันก็ โคตรมีนะ โคตรนักเลงเลยอะพี่ อย่างนั้นแหละ ไอ้นี่มันอยู่แถวนี้อยู่ตัวเดียว มันก็เป็นอย่างนั้นของมันนั่นแหละ อ๋อ พี่ผมจะถามพี่ว่าครับ ไอเนี่ย bucket ไออะไรนะ ถังตักน้ำยังไงอะพี่ ถังรีดนมพี่อะ น้องก็เอาวางไว้ข้างบนนะ3ช่อง ข้างบนอะวางไว้ซ้ายกับขวา แล้วก็ช่องตรงกลางอะ วางไว้ตรงกลางเลย ผมก็เข้าใจเลยพี่ จะลองดูนะพี่นะ โอเค ข้างบนวางไว้อย่างงี้ ตรงกลางไว้ตรงกลาง โอ้ โอเค bucket เหรอพี่ แล้วงี้ผมทำไงอ่ะ น้องก็คลิกขวาเลยที่ตัวพี่อ่ะ คลิกขวา เฮ้ย โหพี่ นม อันนี้ผมกินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมกินเถอะนะพี่นะ น้องกินเข้าไปแล้วอ่ะ น้องก็ติดสถานะนะ สถานะที่มัน เหมือนแบบ หิวอะไรหิวเกินแล้วน้องก็กินนมพี่เข้าไป โอเคพี่ เฮ้ย พี่หายจริงด้วย โอ้ยผมขอนมพี่อีกได้ไหมเฮ้ย พอก่อนเลยน้อง ให้พี่มีเวลาพักบ้าง โอเคพี่โอเค พี่วัวนี่ใจดีเนาะ มีนมให้ด้วย เฮ้ย ไอ้ไก่ว่าไง ไงหน้าโง่ นี่ถ้าพี่วัวไม่อยู่นี่ ตีตายเลยเนี่ย จะสร้าง <laughs> ถิ่นฐานอยู่ก่อน มาอยู่ที่นี่ก็ทะเลาะกับไก่แล้ว แม่งพูดได้อีก ดีนะ มีพี่วัวคอยคุยด้วยเนี่ย งั้นเราคงจะแย่เลย สงสัยเราต้อง ไปสร้างบ้านอยู่ก่อนคืนนี้ ดูท้องฟ้าแล้ว อุ้ย ยังเที่ยงอยู่เลยเนี่ย โอ้ยยังเที่ยงอยู่เที่ยงอยู่ เดี๋ยวคืนนี้อยู่หาสบงเสบียงก่อนดีกว่า ค่อยว่ากันค่อยไปที่อื่น โอ้ นะขุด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  เฮ้ยเดี๋ยว มันมีประตูไหมเนี่ย ถามพี่วัวหน่อยดิ พี่วัวครับ พี่วัว ไม่ได้ยินแน่เลย พี่วัว พี่วัว ว่าไง ผมจะสร้างอะไรอ่ะพี่กันบ้าน คือประตูมันสร้างได้พี่ที่เนี่ย ประตูอ่ะ ประตูอ่ะนะ สร้างได้ สร้างได้ น้องก็ใช้ไม้แปรรูปทั้งหมดประมาณ6อันนะ วางไว้ ซ้ายมือ3กลาง3หรือจะขวามือ3หรือจะกลาง3ก็ได้ น้องจะได้เป็นประตูมา ซ้ายมือ3ขวามือ3เหรอ ซ้ายมือ3กลาง3กลางแนวตั้งหรือแนวนอนพี่ แนวตั้งดิ โอเค โอเค เดี๋ยวผมลองคราฟนะ ก็ซ้าย3กลาง3โอ้เป็นไงได้แล้วโอเค ตั้งก่อนปั๊บ โอ้โหสุดยอดเลยพี่ ผมนี่อึ้งไปเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมองอะไรเฮ้ยมองอะไรเฮ้ย แอะมองอะไร มีปัญหาปะฮะเอาปะจะเอาปะฮะ ไข่ไก่อยู่นี่เนี่ยเห็นไข่ไหมฮะเห็นไข่ไหม เหนียวเลย เดี๋ยวไปคุยพี่วัว ถาม ลืมว่าจะถามว่า มีอะไรกินนอกจากเนื้อเน่าไหมเนี่ยฮะ พี่วัว มีอะไรกินนอกจากเนื้อเน่าไหมเนี่ยผมว่าเนื้อเน่ามันต้องฆ่า Zombies อ่ะถึงจะได้พี่ มีอยู่ทางนึงนะน้องน้องต้องไปตัดหญ้าเห็นหญ้าตรงนู้นไหมตรงไหนพี่ ไหนน่ะหญ้าที่เป็นพุ่มตรงพื้นอ่ะ อ๋อ ไอเนี่ยสามารถตัดมาเป็นเมล็ดแล้วน้องก็เอามาปลูกได้ปลูกแล้วมันก็จะกลายเป็นข้าวน้องก็มาคราฟเป็นขนมปังกิน โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมมา ผมไป หาเมล็ดก่อน อุ้ย ขุด มันจะมีจริงเหรอพี่เอ้ยพี่วัวนี่ มันจะมีจริงไหมเนี่ย ไม่เจอเลยเนี่ย โอ้นี่ไง อ๋อนี่ไงเมล็ดโอเคโอเค เดี๋ยว โอ้ยเจอไก่อีกแล้ว ตัวนี้จะดีไหมเนี่ยเฮ้ยสวัสดี สวัสดี เฮ้ยนายนี่จะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะนิสัยไม่ดีไหมเนี่ย โอ้ยฉันนิสัยดีจะตาย ที่มือนายอ่ะฉันขอกินสักอันได้ไหม เมล็ดเนี่ยเหรอ ได้โอเคโอเคเดี๋ยวให้กินอ่ะ โอ้ยขอบใจมากเลยอร่อยมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราขอหาเมล็ดก่อนนะเราต้องเอาเมล็ดเนี่ยไปทำเป็นของกินน่ะเจ้าไก่ โอ้ยนายนี่เป็นคนดีมากเลยนะ ถ้าทางนายจะเป็น คนที่เขาล่ำลือกันว่าจะมีคนที่ถูกเลือกมาที่นี่ เหรอ พี่วัวก็พูดอย่างนี้นะ เขาบอกว่ามันจะมีคำทำนายว่าจะมีผู้ที่ถูกเลือกมาช่วยหมู่บ้านเนี้ย ไม่รู้เป็นผมอ้าวเพื่อนนายอะไก่ ใช่แล้วเพื่อนฉันเอง แต่ว่าฉันให้เยอะไม่ได้นะฉันต้องเอาไปกินน่ะ เนี่ยหามายังได้แค่3 เม็ดอยู่เลยอะ ท้องฟ้าก็จะมืดแล้วด้วย 3 เม็ดเองอะ งั้นกลับบ้านก่อนดีกว่ามืดละ โอ้โหมีคนรออยู่แล้ว เดี๋ยวฆ่าพี่ซอมดีกว่า ไม่ได้พวกนี้อันตรายเราจะเอาเนื้อ Zombies มากินก่อนวันนี้ ฮึจึ๊บฮึจึ๊บฮึจึ๊บ โอ้โหพี่เขียวๆ โอ้ย พี่ผมได้ยินเสียงมาแล้วพี่ เข้าบ้านก่อน โอ้ย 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 อะไรมันจะขนาดนั้น สงสัยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ปลูกข้าวอะไรก็น่าจะโอเคแล้วแหละมั้ง